ต่อไปมาดูขั้นตอนที่ 3 ก็คือการหมุนแกนองค์ประกอบนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ มันจะทำให้ค่า factor loading เนี่ยค่ะมีค่ามากขึ้นหรือลดลง จนกระทั่งทำให้เราทราบว่าตัวแปรนั้นมันควรจะเป็นสมาชิกของ factor ใดอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเทคนิคในการหมุนแกนเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ประเภทก็คือ orthogonal นะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบตั้งฉากหรือเป็นอิสระกันนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบ oblique นะอันนี้ก็จะไม่ตั้งฉากแล้วก็ไม่เป็นอิสระกันเนาะ แบบที่เป็นอิสระกันหรือตั้งฉากกันนะคะ หรือ orthogonal ตัวนี้ค่ะ จะมีวิธีการหมุนแกนเนี่ยอยู่ 3 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือ Varimax Varimax เนี่ยจะเป็นวิธีการหมุนแกนที่ จำนวนตัวแปรในแต่ละ factor เนี่ยมีน้อยที่สุด แล้วก็ค่าน้ำหนักองค์ประกอบเนี่ยมันจะสูงในองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้น มันก็เลยเป็นวิธีที่เขานิยมใช้เนาะ Varimax ตัวนี้นะคะ ส่วนวิธี Quartimax อันนี้เป็นวิธีการหมุนแกนที่ทำให้จำนวน factor เนี่ยมีจำนวนน้อยที่สุดนะคะ ส่วน Equamax ก็จะเป็นวิธีหมุนแกนที่ ผสมผสานเอาข้อดีของ Varimax นะคะก็คือที่พยายามลดจำนวนตัวแปรใช่ไหมคะ แล้วก็ ข้อดีของ Quartimax ก็คือ ลดจำนวน factor ลงอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่จะช่วยทำให้เราเข้าใจได้ชัดเจนเนาะว่าทำไมถึงต้องมีการหมุนแกนนะคะ อันนี้เอามาจากเล่มของ ท่านอาจารย์กัลยานะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เนาะมีตัวแปรทั้งหมด 4 ตัวก็คือ x 1 x 2 x 3 x 4ใช่ไหมคะเขาใช้ เทคนิคนะคะเทคนิคแบบ principal component นะคะในการ principal component เนาะในการสกัดปัจจัยออกมาเนาะเราก็จะได้ค่า factor loading ตามนี้นะคะ เราจะเห็นว่าค่า x 1ใช่ไหม x 1จุด factor 1 ก็ได้จุด5 factor 2 ก็ได้จุด5เช่นเดียวกัน x 3ก็เท่ากันเลย x 4ก็เท่ากันเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า x 1เนี่ยควรจะอยู่ factor ไหน x 3 x 4ควรจะอยู่ factor ไหน อย่างเงี้ย x 2อย่างเงี้ยก็คือ x 2ควรจะอยู่ factor 1ใช่ไหมคะนะ เพราะฉะนั้น เราก็จะไม่รู้ว่า x 1 x 3 x 4มันอยู่ factor ไหนนะคะเขาเลยต้องมีการ เราเอามาพอตกราฟดูก่อนเนาะ อย่างเช่นที่จุด x 1ตัวนี้นะคะ x 1 factor 1ก็คือจุด5 factor 2ก็คือจุด5ก็คือตัวนี้นะคะ ต่อไป x 2 factor 1คือจุด5 factor 2คือลบ4ก็คือจุดนี้ใช่ไหมคะเราก็พอตกราฟไปทั้ง4จุดแบบนี้นะคะ เนี่ยถ้าเราดูจากตรงนี้ factor 1มันก็ไม่ใกล้ตัวไหนเลยใช่ไหม factor 2ก็เหมือนกันมันก็ไม่ใกล้เพราะฉะนั้นเราจับไอ้ตัวนี้หมุนไป นะหมุนแกนไปถ้าเราใช้วิธีของ Varimax เนาะก็คือหมุนไป90 องศาใช่ไหมคะที่มันเป็นอิสระกันตรงนี้ค่ะหมุนไป90 องศา factor 1จากตรงนี้นะคะเลื่อนมาตรงนี้ใช่ไหม90 องศา factor 2ก็เลื่อนมาตรงนี้นะคะเราก็จะเห็น ทันทีเลยว่า ไอ้ตัว factor 1เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยมันก็จะมาอยู่ใกล้กับ x 1กับ x 3นะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเราดูจากค่า factor loading ที่ออกมาเห็นไหมฮะ x 1 factor 1จะจุด71 factor 2ลบจุด22อย่างเงี้ยชัดละว่า x 1จะต้องอยู่ที่ factor 1อย่างเงี้ยค่ะ x 3ก็อยู่ที่ factor 1 x 4อยู่ factor 2อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ เคลียร์นะคะ นะส่วนค่าไอ้ที่มันเป็นติดลบตรงเนี้ย มันไม่ได้ แบบไม่เกี่ยวเนาะมันเป็นการบอกถึงความสัมพันธ์ว่าเป็นบวกเป็นลบเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราดูว่าตัวเลขไหนสูงกว่าเนี่ยก็คือดู ไม่ต้องดูประจุนะคะอย่างตัวเนี้ยลบจุด6ใช่ไหมคะก็แสดงว่า x 2เนี่ยจะต้องอยู่ที่ factor 2อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนวิธี oblique เนาะ oblique อันเนี้ยจะเป็นการหมุนแกนนะคะในลักษณะที่ไม่ตั้งฉากกัน ก็คือเป็นอิสระกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ factor ที่มีความสัมพันธ์กันสูงเขาก็บอกว่าให้กำหนดค่าจำนวนองศาต่ำๆก็คือเข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมฮะแต่ถ้าต้องการให้ factor มันมีความสัมพันธ์กันต่ำเราก็กำหนดองศาเนี่ยให้เข้าใกล้ 90 ใช่ไหมเพราะถ้าเป็น 90 มันก็คือเป็นอิสระกันเนาะก็คือ orthogonal ใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ 2 วิธีก็คือ direct oblimin กับ Promax นะคะ ไอตัว Promax ตัวเนี้ยก็จะคล้ายๆกับ direct oblimin แต่ว่าจะถูกออกแบบมาสำหรับข้อมูลที่มีจำนวนมากหรือว่ามี ขนาดตัวอย่างใหญ่นะคะ มาดูขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ก็คือขั้นตอนการหาคะแนนองค์ประกอบนะคะอย่างที่บอกว่า ถ้าเราไม่ได้จะนำค่า factor score เนี่ยไปใช้ประโยชน์เราก็ไม่ต้องวิเคราะห์ก็ได้นะคะสามารถที่จะสิ้นสุดอยู่ที่ขั้นตอนที่3ก็ได้นะคะ การหาค่า factor score นะคะอันนี้ก็จะเป็น ค่าคะแนนที่เราได้จาก linear combination ของตัวแปรเดิมของเราที่ผ่านการ standardize แล้วใช่ไหมคะแล้วเขาก็แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว C ตัวนี้นะคะแล้วก็ค่า W ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปรที่เราเรียกว่า factor score coefficient นะคะ ซึ่งค่า factor score ตัวนี้มันก็จะเป็นค่าของตัวแปรใหม่ ซึ่งวิธีการที่เราจะสร้างไอ้ค่า factor score ตัวนี้นะคะก็จะมีอยู่หลายวิธีเนาะโดยที่ถ้าเป็นของไอ้ตัว ใน SPSS เองเนี่ยค่ะเขาก็จะใช้ คำนวณจากทุกตัวแปรเลย นะคะอย่างเช่น factor 1 ตรงนี้ค่ะ factor 1 เขาก็จะคำนวณตั้งแต่ v1 ถึง v9 ตรงนี้คำนวณทุกตัวแปรเลยนะคะ หรือแบบที่ 2 เขาบอกว่าอาจจะคำนวณมาจาก เฉพาะตัวแปรที่มีค่า factor loading มากกว่า 0.3 ก็ได้ใช่ไหมฮะอย่างเช่นตัวนี้ factor 1 ก็ คำนวณมาจาก ไอตัวนี้เนาะ V5 ถึง V9 แล้วก็ V4 V2 ใช่ไหมคะเพราะมันมากกว่า 0.3 นะคะ หรืออาจจะใช้เฉพาะแค่ตัวสูงสุดตัวเดียวเท่านั้นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือเอาตัวนี้ ก็คือ factor 1เนี่ยก็ใช้ V5 เนี่ยค่ะไปเป็นตัวแปรใหม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูใน ภาคปฏิบัติอีกทีนึงนะคะ ในเรื่องของการเขียนคำถามการวิจัยนะคะ เวลาเราเขียนคำถามการวิจัยเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะไปเขียนเหมือนวัตถุประสงค์แล้วแปลงจากประโยคบอกเล่ามาเป็นประโยคคำถามเฉยๆเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะ ลงลึกลงไปถึง การสถิติที่ใช้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ ดูแบบ ดูลึกซึ้งแล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของการใช้สถิติมากขึ้นเนาะอย่างเช่นตัวนี้ค่ะโมเดลการวัดใช่ไหมคะโมเดลการวัด อะไรล่ะคุณลักษณะที่ต้องการวัดอย่างเช่นตัวอย่างตัวนั้นก็คือโมเดลการวัดของภาวะผู้นำที่แท้จริงของผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมีลักษณะเป็นอย่างไรมีกี่องค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบวัดได้ด้วยตัวบ่งชี้ใดบ้างเนี่ยค่ะเราจะตั้งอย่างนี้ก็ได้เนาะหรือจะตั้งว่าแบบแผนนะและโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบของภาวะผู้นำที่แท้จริง ของผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และตัวบ่งชี้นะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ หรืออาจจะตั้งว่าองค์ประกอบของ ภาวะผู้นำที่แท้จริงของผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานสามารถอธิบายความแปรปรวนของตัวบ่งชี้ได้มากน้อย เพียงใดนะซึ่งตัวนี้มันก็หมายถึงค่า eigenvalue ใช่ไหมคะเนาะอย่างเงี้ยพวกเหล่านี้มันก็จะเป็นลักษณะสำคัญหรือเป็นลักษณะเฉพาะของ factor analysis นะคะ มาดูตัวอย่างงานวิจัย ที่ใช้อันนี้ใช้ กรณี EFA เนาะการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงสำรวจนะคะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเอาไปใช้ในการเป็นพัฒนาเครื่องมือวัดนะคะก็เป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งออกมาเลย นะอย่างตัวเนี้ยการพัฒนาเครื่องมือวัดการฟื้นคืนได้ในการทำงานและความมีใจรักงานอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเครื่องมือวัด ตัวเนี้ย นะมันยังไม่มีองค์ประกอบที่ชัดเจนใช่ไหมคะเขาก็เลยต้องใช้ การวิเคราะห์ด้วย EFA นะคะ หรือตัวอย่างงานวิจัยตัวนี้เนาะการวิเคราะห์องค์ประกอบสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับการทำงานวิจัยสถาบันนะของบุคลากรสายสนับสนุนวิชาการในสถาบันอุดมศึกษา สังกัดรัฐบาลในเขตกทมของอาจารย์องค์อาจนะคะ อันเนี้ยเราก็จะ ใช้ วัตถุประสงค์เนาะเขาก็จะตั้งว่าเพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบสมรรถนะที่จำเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผลการวิเคราะห์เราก็จะบอกออกมาว่า มี กี่องค์ประกอบประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะนะเดี๋ยวเราไป ดูในภาคปฏิบัติเราก็จะเข้าใจตอนการนำเสนออย่างเงี้ยมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือตัวอย่างงานวิจัยตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น CFA เนาะ CFA อันนี้ก็เป็นงานวิจัยระดับปริญญาเอกของจุฬานะคะ ของสุธาสินีที่เอามาเป็นตัวอย่างบ่อยๆก่อนหน้านั่นนะคะ อันนี้เขาก็พัฒนาเครื่องมือวัด ภาวะผู้นำที่แท้จริงของผู้บริหารสถานศึกษานะคะ เวลาเขาตั้งวัตถุประสงค์เนาะเขาก็จะ ตั้งเพื่อกำหนดองค์ประกอบภาวะผู้นำตึงๆก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ 2 เพื่อพัฒนาเครื่องมือวัดนะคะ แล้วก็เอามากำหนดเกณฑ์หรือกำหนดนอมใช่ไหมคะนะ อันนี้เพื่อที่จะสร้างเป็นเครื่องมือวัดให้ได้เป็นมาตรฐานออกมานะคะ หรืออันนี้ก็เป็น องค์ประกอบของภาวะผู้นำที่แท้จริงที่มี 5 องค์ประกอบนะคะของสุทธาสินีเนาะ แล้วก็ ถ้าในกรณีที่เราใช้ CFA เพื่อตรวจสอบความตรงเชิงโครงสร้างนะคะ อย่างเช่นในกรณีนี้ จริงๆแล้วงานวิจัยเนี่ยเขาต้องการที่จะศึกษา ความสัมพันธ์เชิงสาเหตุนะคะหรือที่เราเรียกว่า SEM เนาะ Structural Equation Modeling ตัวนั้นนะคะ โดยเป็นของพิมพ์ประภานะคะที่เขาศึกษาอิทธิพลของระบบพี่เลี้ยงผ่านตัวแปรอิงฐานของงานที่มีต่อคุณภาพการบริการแล้วก็ความภักดีต่อองค์กรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เขาจะตรวจสอบความตรงเชิงโครงสร้างเนาะอันนี้ก็คือ เขาจะใช้ในการตรวจสอบในบทที่ 3 ใช่ไหมคะความตรงเชิงโครงสร้างเขาก็จะตรวจสอบ ทีละตัวแปรแฝงอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่น royalty ตัวเนี้ยประกอบด้วยตัวแปรสังเกต3ตัว นะ แล้วก็ไอตัว service quality ตัวเนี้ยประกอบด้วยตัวแปรสังเกต2ตัวจริงไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องทำการตรวจสอบความตรงเชิงโครงสร้างของทีละตัวแปรแฝงอย่างเงี้ยค่ะนะอันนี้ก็ต้องทำทั้งหมด7ตัวใช่ไหมคะ อย่างเช่น ตัวนี้นะคะ เป็นตัวอย่างการตรวจสอบความตรงเชิงโครงสร้างของตัวแปร royalty นะ มันก็จะมีเกณฑ์ในการวัดผลออกมาด้วยค่าสถิติเหล่านี้อย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าผ่านเกณฑ์เนาะซึ่งถ้าผ่านเกณฑ์เราก็จะสรุปได้ว่าตัวแปร royalty ตัวนี้ค่ะก็มีความตรงเชิงโครงสร้างก็คือหมายถึงว่า ตัวแปรตัวนี้ก็ประกอบไปด้วย ตัวแปรสังเกต3ตัวนี้ตามที่เรารีวิวมา